สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วยังคงติดใจอากาศดอยอินทนนท์ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป วนหาที่แคมป์กันต่อ มาดูสิคะว่าจะจอดนอนที่ไหนไปดูลานแคมป์แถวน้ำตกสิริภูมิ อืม ของจริงยังรู้สึกไม่ถูกใจเท่าไหร่
แล้วมัน
ไปหาลานอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปไหน
เดี๋ยว จะได้ไม่ต้องไปเลี้ยวข้างหน้าต่อ ก็คือนั่นน้ำตก
นั่นนะครับน้ำตก น้ำตกจะกระดิ่ง อืม สวยครับสวย
จะเปลี่ยนใจ
อ๋อไอตัวเล็กเหยียบแล้วมั้งเหยียบไอตัวเล็กแล้วมั้งนู่น
คนขับเขาบอกหมู่บ้านนี้น่าสนใจ ทำถนนคอนกรีตใหม่ เลยลองเข้าไปดูกันหน่อย
ขึ้นดอยอินทนนท์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหน ขับมาระหว่างทางเห็นป้ายรักเขาอินทนนท์โฮมสเตย์
หืม
โอ้ยทางดีครับช่วงแรกนะ
ถามอะไรค่อย
จ้า ทางดีและชัน ดินถล่ม <laughs>
นี่ไงครับคุณเปรี้ยวนี่ครับนี่เห็นไหม มันแค่ดินดินทลายมาเฉย ตกแล้วนะ
โอเค ถึงลานที่อยากรู้อยากเห็นแล้ว ไม่เหมาะกับลุงดำเลย สรุปกลับมาทางเดิมแล้วไปตั้งหลักกันใหม่ สรุปได้ที่จอดนอนคืนนี้แล้ว เป็นลานที่เราเล็งกันไว้ตั้งแต่ตอนขามาค่ะ ถ้ามาตรงช่วงปลูกข้าวคงจะสวยกว่านี้ พักผ่อนตามอัธยาศัย ได้เวลาทำอาหารแล้วค่ะ เสร็จแล้วเมนูง่ายๆ อาหารท้องถิ่นบ้านๆ มาทานด้วยกันค่ะ ยังไม่พอมีน้ำพริกจะขาดไข่เจียวได้ยังไง
เออกระโดดเลยกระโดดกระโดดก่อนกระโดดก่อนแล้วค่อยกิน เออกระโดดนั่งให้ดีนั่งให้ดี เร็ว เร็ว เก่งเก่งเก่ง
ได้เวลาพักผ่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์นอนฟังเสียงธรรมชาติในยามเช้า จิบกาแฟเสร็จแล้วพร้อมออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ อ่างกาฟอเรสท์วิว ดอยอินทนนท์
บายบาย อินทนนท์ มีโอกาสหน้าจะมาใหม่ครับ
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ